หายไปแล้วหายไปแล้วครับเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีขุนนางกรมพิธีการรีบร้อนเข้าวังฝ่าบาทมหาสมณะแมนจูและองค์ชายอู้ตุ้นหายตัวไปพะยะค่ะได้ยินข่าวเช่นนี้แต่เช้าตรู่เซี่ยหวงก็ทรงงุนงงเช่นกันหมายความว่าอย่างไรที่ว่าหายไปหมายความว่าอย่างไรขุนนางกรมพิธีการตอบตามความจริงก็ตามความหมายตามตัวอักษรพะยะค่ะเมื่อคืนกระหม่อมยังส่งพวกเขาเข้าเรือนรับรองผลคือผ่านไปคืนเดียวพวกเขาก็หายตัวไปแล้วสอบถามคนอื่นๆในคณะทูตและเจ้าหน้าที่เรือนรับรองแล้วผลคือไม่มีใครทราบเลยพะยะค่ะหลังจากทรงฟังคำอธิบายจบเซี่ยหวงก็ทรงลุกขึ้นพรวดเพิ่งจะทรงเข้าพระทัยถึงความร้ายแรงของเรื่องเผ่าแมนจูเป็นปัญหาใหญ่สำหรับต้าเซี่ยมาโดยตลอดบัดนี้เพิ่งจะมีโอกาสเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรมหาสมณะแมนจูและองค์ชายกลับหายตัวไปในเมืองหลวงเช่นนั้นแล้วฝ่ายแมนจูย่อมต้องก่อความขัดแย้งขึ้นอีกเป็นแน่ส่งคนไปสืบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดทันทีเซี่ยหวงทรงมีรับสั่งทันทีต้องบอกว่าราชวงศ์ต้าเซี่ยก็ยังมีคนมีความสามารถอยู่บ้างเพียงไม่ถึงครึ่งวันเรื่องนี้ก็สืบสวนจนได้ผลลัพธ์เจ้าหมายความว่าพวกเขาทั้งสองคนออกจากเรือนรับรองกลางดึกแล้วแอบลอบเข้าไปในคุกสวรรค์หรือจากนั้นก็ไม่ได้ออกมาอีกเลยทอดพระเนตรมองตุลาการศาลต้าหลี่ที่อยู่เบื้องล่างเซี่ยหวงตรัสถามด้วยสีพระพักตร์เคร่งขรึมเมื่อคืนมีคนพบร่องรอยของพวกเขาบนหลังคาพะยะค่ะนอกคุกสวรรค์ก็มีรอยเท้าที่พวกเขาทิ้งไว้เช่นกันและเหล่าผู้คุมนักโทษก็สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากการต่อสู้จากเบาะแสต่างๆเหล่านี้มีความเป็นไปได้มากกว่าเก้าส่วนที่พวกเขาทั้งสองคนน่าจะเข้าไปในคุกสวรรค์พะยะค่ะตุลาการศาลต้าหลี่ค่อนข้างมีเหตุผลจึงไม่ได้กล่าวอย่างตายตัวแม้เซี่ยหวงจะไม่ได้ตรัสอะไรแต่ในพระทัยก็ทรงเชื่อผลลัพธ์นี้แล้วตามข้อมูลที่พระองค์ทรงทราบองค์ชายอู้ตุ้นแห่งเผ่าแมนจูมีพรสวรรค์เป็นเลิศอายุน้อยก็มีพลังระดับขั้นสี่แล้วมหาสมณะยิ่งเป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียนรุ่นเก่าพลังบำเพ็ญบรรลุถึงระดับเซียนเทียนชั้นฟ้าที่หกแล้วด้วยพลังของคนทั้งสองใครจะสามารถจับกุมพวกเขาได้อย่างเงียบเชียบเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งสองคนจะเดินทางมาไกลถึงเมืองหลวงมองเรือนรับรองสองสามแวบแล้วก็แอบหนีกลับไปกระมังนี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างเห็นได้ชัดภายในเมืองหลวงมีเพียงสถานที่อย่างคุกสวรรค์เท่านั้นที่สามารถกลืนกินคนทั้งสองได้อย่างเงียบเชียบส่วนเหตุผลที่พวกเขาแอบเข้าไปในคุกสวรรค์กลางดึกส่วนใหญ่คงเป็นเพราะเพลิงสุริยันแท้จริงเพียงแต่ไม่คิดว่าหมายจะขโมยไก่กลับเสียข้าวสารไปด้วยเป็นคุกสวรรค์อีกแล้วเซี่ยหวงทรงปวดพระเศียรเล็กน้อยทรงคลึงพระนลาดแม้ว่าเผ่าแมนจูจะสูญเสียไปในคราวเดียวซึ่งยอดฝีมือระดับเซียนเทียนหนึ่งคนและอัจฉริยะยอดเยี่ยมอีกหนึ่งคนสำหรับพระองค์แล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่พอทรงคิดถึงเรื่องนี้หากไม่สามารถให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลแก่เผ่าแมนจูได้ชายแดนใต้ย่อมต้องตกอยู่ในภาวะสงครามเป็นแน่พระองค์ก็อดที่จะทรงกลัดกลุ้มขึ้นมาอีกครั้งไม่ได้ไม่ว่าทางฝ่ายแมนจูจะเป็นอย่างไรเรื่องของคุกสวรรค์จะต้องแก้ไขโดยเร็วที่สุดมิฉะนั้นการทิ้งระเบิดเวลาเช่นนี้ไว้ในเมืองหลวงเจิ้นนอนไม่หลับจริงๆรอให้บรรพชนสี่สำนักใหญ่มาถึงแล้วค่อยเริ่มลงมือเซี่ยหวงทรงสูดลมหายใจลึกในพระเนตรเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวการหายตัวไปอย่างกระทันหันของมหาสมณะและองค์ชายแมนจูก่อให้เกิดความสั่นสะเทือนไม่น้อยในเมืองหลวงจริงๆแต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าเลยทุกวันเจ้าก็ยังคงอยู่ในคุกสวรรค์เช็คอินบำเพ็ญเพียรนับตั้งแต่ชื่อเสียงอันเลวร้ายของคุกสวรรค์แพร่ออกไปที่นี่ก็กลายเป็นเสมือนแดนต้องห้ามไปแล้วแม้แต่ผู้คุมนักโทษของคุกสวรรค์เองก็กล้าอยู่แค่ในสามชั้นแรกเท่านั้นไม่มีใครมารบกวนเจ้าก็ได้ความสงบไปหลายวันต่อมารางวัลจากการเช็คอินชั้นที่ห้าก็เริ่มลดลงในที่สุดเจ้าคาดการเรื่องนี้ไว้นานแล้วไม่รู้สึกแปลกใจแต่อย่างใดจึงมุ่งหน้าไปยังคุกสวรรค์ชั้นที่หกโดยตรงคุกสวรรค์มีเก้า ชั้น สภาพของแต่ละชั้นแตกต่างกันอย่างมาก คุกสวรรค์ชั้นที่สี่หนาวเย็นสุดทน หยดน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง จึงถูกเรียกว่านรกน้ำแข็ง ส่วนคุกสวรรค์ชั้นที่ห้ามีเปลวไฟแผ่กระจาย ร้อนแรงอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงถูกเรียกว่านรกอัคคี ส่วนคุกสวรรค์ชั้นที่หกทันทีที่เจ้าเข้ามาที่นี่ ก็สัมผัสได้ถึงพลังปราณฟ้าดินธาตุดินที่เข้มข้นอย่างยิ่ง แรงโน้มถ่วงเกือบจะเป็นสิบเท่าของโลกภายนอก แม้แต่ยอดฝีมือระดับเซียนเทียนเช่นเจ้าก็ยัง สัมผัสได้ถึงแรงกดดัน เป็นระลอกระลอกอย่างชัดเจน สามารถจินตนาการได้ว่าหากเป็นคนธรรมดาเข้ามาที่นี่ เพียงแค่เวลาผ่านไปนานสักหน่อย ร่างกายของพวกเขาก็ทนรับไม่ไหวอย่างแน่นอน อวัยวะภายในอาจจะถูกบดขยี้จนแหลกละเอียดก็เป็นได้ แต่เจ้าไม่เพียงเป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียน ยิ่งมีกายาบรรพการศักดิ์สิทธิ์ สภาพร่างกายเหนือกว่านักสู้ทั่วไปอย่างมาก การบำเพ็ญเพียรในสภาพแวดล้อมเช่นนี้สำหรับเจ้าแล้วไม่ใช่ปัญหาเลยแม้แต่น้อย กลับกันมันสามารถสร้างแรงกดดันให้เจ้าได้ตลอดเวลา สามารถกระตุ้นการเติบโตอย่างรวดเร็วของร่างกายได้ สำหรับนักสู้ทุกคนแล้ว ร่างกายคือพื้นฐาน ความสำคัญนั้นไม่ต้องสงสัยเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้ามีกายาบรรพการศักดิ์สิทธิ์ หากไม่ใช้ประโยชน์จากมัน ก็เท่ากับเป็นการสิ้นเปลืองของล้ำค่าจากสวรรค์อย่างแท้จริง สภาพแวดล้อมเช่นนี้สำหรับข้าแล้วดีกว่าชั้นที่สี่และชั้นที่ห้าเสียอีก อีกทั้งพลังปราณธาตุดินก็เข้มข้น ไม่แน่ว่าอาจจะเช็คอินได้กายาศักดิ์สิทธิ์ปฐพี มีหวังที่จะพัฒนากายาบรรพการศักดิ์สิทธิ์ให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น ในใจพลันยินดี จึงหาห้องขังห้องหนึ่งนั่งลงทันที เจ้าไม่ได้เริ่มบำเพ็ญเพียรทันที แต่ทำการเช็คอินก่อน โอกาสเช็คอินของวันนี้ยังเหลืออยู่ ติ้งเช็คอินสำเร็จ ขอแสดงความยินดี host ได้รับเกราะปฐพีเสียงแจ้งเตือนจากระบบ ดังขึ้นอย่างรวดเร็ว เกราะปฐพี เมื่อได้ยินดังนั้นเจ้าก็ชะงักไป โบกมือขวาคราหนึ่ง ชุดเกราะสีเหลืองดินชุดหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า แม้ว่าชุดเกราะนี้จะเป็นสีเหลืองดิน แต่กลับไม่มีความเชยแม้แต่น้อย กลับงดงามประณีตอย่างยิ่ง แสงเงาวาววับไหลเวียน ราวกับสมบัติล้ำค่าอันดับหนึ่งทำให้ผู้คนชื่นชมยินดี อีกทั้งชุดเกราะนี้ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ภายนอก มันถูกหลอมขึ้นจากวัตถุดิบชั้นเลิศ โครงสร้างซับซ้อนอย่างยิ่ง ด้านบนสลักอักขระไว้มากมายนับไม่ถ้วน ทันทีที่ถูกกระตุ้น ก็สามารถแสดงผลการป้องกันอันน่าทึ่งออกมาได้ หลังจากที่เจ้าหลอมรวมมันแล้ว ก็เข้าใจข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้อย่างรวดเร็ว ชุดเกราะปฐพีนี้เป็นถึงศาสตราเต๋าชั้นเลิศชิ้นหนึ่ง อาวุธยุทโธปกรณ์ แบ่งระดับตามพลังวิญญาณและอานุภาพ โดยคร่าวๆแบ่งเป็นศาสตราสมบัติ ศาสตราเต๋าและศาสตราเทพ แต่ละระดับยังแบ่งย่อยออกเป็นชั้นต่ำ ชั้นกลางชั้นสูง และชั้นเลิศ ในความเป็นจริงแม้แต่ศาสตราสมบัติชั้นต่ำชิ้นหนึ่งก็มีมูลค่าอย่างน้อยหมื่นกว่าตำลึงเงิน เทียบไม่ได้กับอาวุธธรรมดาทั่วไปเลย ส่วนศาสตราเต๋าชั้นเลิศ มูลค่าของมันไม่ใช่สิ่งที่เงินตำลึงธรรมดาจะสามารถประเมินได้ พูดแบบไม่เกรงใจเลยก็คือ ต่อให้ขายราชวงศ์ต้าเซี่ยทั้งอาณาจักรก็แลกศาสตราเต๋าชั้นเลิศเช่นนี้มาไม่ได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเกราะปฐพีนี้เป็นศาสตราเต๋าประเภทป้องกันของที่สามารถช่วยชีวิตได้ ย่อมเป็นที่ต้องการมากกว่าศาสตราเต๋าประเภทอื่นอยู่แล้ว มูลค่าก็ยิ่งล้ำค่ามากขึ้น เจ้าใช้นิ้วชี้ขวาแต่เบาๆ ชุดเกราะนี้ก็สวมเข้ากับร่างของเจ้าทันที ไม่มีความรู้สึกเกะกะรุ่มร่ามแม้แต่น้อย ให้ความรู้สึกบางเบาราวปีกจักจั่นแก่เจ้า ราวกับไม่ได้สวมใส่อะไรเลย เจ้าเพียงแค่คิด ชุดเกราะนี้ก็ซ่อนเข้าไปในร่างกายโดยอัตโนมัติทันทีที่เผชิญกับอันตรายใดๆ เกราะปฐพีก็จะแสดงผลการป้องกันได้ทันที แม้จะไม่ใช่กายศักดิ์สิทธิ์ปฐพี แต่เกราะปฐพีก็นับว่าไม่เลว ตอนนี้พลังของข้าพอจะนับว่าไม่เลวแล้ว กำลังขาดของช่วยชีวิตแบบนี้พอดี เพราะอย่างไรชีวิตก็สำคัญที่สุด มีเพียงการมีชีวิตอยู่เท่านั้น จึงจะหัวเราะได้เป็นคนสุดท้ายเพิ่งเข้ามาชั้นที่หกก็ได้เช็คอินสมบัติเช่นนี้ในใจเจ้าก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งเมื่อมีเกราะปฐพีชุดนี้ความสามารถในการรักษาชีวิตของเจ้าก็เพิ่มขึ้นอย่างมากด้วยอารมณ์ที่เบิกบานเช่นนี้ก็เข้าสู่สภาวะบำเพ็ญเพียรได้อย่างรวดเร็วสามวันต่อมาพลังบำเพ็ญก็ทะลวงผ่านอีกครั้งระดับเซียนเทียนชั้นฟ้าที่ห้าซาซาเสียงฝีเท้านับไม่ถ้วนดังราวกับคลื่นสึนามิเห็นเพียงกองทัพหลวงจำนวนมากเคลื่อนทัพมาในไม่ช้าก็ล้อมคุกสวรรค์ไว้ทั้งภายในและภายนอกถึงสามชั้นจนแน่นหนานอกประตูคุกสวรรค์เซี่ยหวงเสด็จมาด้วยพระองค์เองอีกครั้งนอกจากพระองค์แล้วยังมีคนอีกห้าคนยืนเคียงข้างพระองค์สถานะของคนทั้งห้าล้วนไม่ธรรมดาสี่คนในนั้นมาจากสำนักไทสวีสำนักสำนักบัวและและสำนักกระบี่ยักษ์เหล่าบรรพชนของสี่สำนักใหญ่เหล่านี้ทุกคนล้วนมีพลังอันน่าสะพรึงกลัวระดับเซียนเทียนส่วนขันทีชราอีกคนหนึ่งมีฉายาว่าบรรพชนทานตะวันเป็นราชครูอีกท่านหนึ่งของราชวงศ์ต้าเซียเป็นราชครูอีกท่านหนึ่งของราชวงศ์ต้าเซียราชวงศ์ต้าเซียมีราชครูทั้งหมดสี่ท่านท่านที่แข็งแกร่งที่สุดคือพระสังฆราชเฒ่าแห่งราชวงศ์ต้าเซียมีพลังถึงขีดสุดของระดับเซียนเทียนเป็นเสาหลักที่แท้จริงของราชวงศ์ต้าเซียแต่เขามีอายุไขเหลืออยู่น้อยนิดจึงเก็บตัวอยู่ตลอดปีไม่ออกมาตราบใดที่ไม่เผชิญกับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่โดยพื้นฐานแล้วเขาจะไม่ลงมืออีกท่านหนึ่งก็เป็นคนในราชวงศ์เช่นกันปัจจุบันกำลังเก็บตัวฝึกฝนวิชาลับแขนงหนึ่งไม่สามารถเคลื่อนไหวได้โดยง่ายเช่นกันบวกกับชิงหยุนซานเหรินได้สิ้นชีพไปแล้วราชครูทั้งสี่ท่านก็มีเพียงบรรพชนทานตะวันเท่านั้นที่สามารถลงมือได้แม้บรรพชนทานตะวันจะเป็นขันทีแต่พลังของเขาในบรรดาราชครูทั้งสี่กลับอยู่ในอันดับสองอย่างมั่นคงพลังบำเพ็ญได้บรรลุถึงระดับเซียนเทียนชั้นฟ้าที่เจ็ดแล้วแม้นอมหาสมณะแมนจูท่านนั้นจะยังมีชีวิตอยู่ส่วนใหญ่ก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาบรรพชนของอีกสี่สำนักใหญ่ก็ค่อนข้างเกรงกลัวเขาอยู่มากไม่คิดเลยว่าบรรพชนทานตะวันท่านจะยังมีชีวิตอยู่บรรพชนสำนักกระบี่ยักษ์มีพลังบำเพ็ญระดับเซียนเทียนชั้นฟ้าที่ห้าในฐานะผู้ฝึกกระบี่พลังต่อสู้ของเขาเหนือกว่ายอดฝีมือระดับเดียวกันอย่างมากแต่เมื่อเผชิญหน้ากับบรรพชนทานตะวันระดับเซียนเทียนชั้นฟ้าที่เจ็ดเขาก็รู้สึกกดดันอย่างมหาศาลกูก็อยู่ได้อีกไม่กี่ปีแล้วคราวนี้ลากสังขารแก่ๆมานอกจากจะมาช่วยฝ่าบาทแล้วก็อยากจะดูเหมือนกันว่าใครกันแน่ที่ฆ่าบุตรบุญธรรมของกูบรรพชนทานตะวันมองไปยังคุกสวรรค์ในดวงตาพลันว่าประกายเย็นเยียบสายหนึ่งทันทีที่มีอำนาจล้วนชอบรับบุตรบุญธรรมบรรพชนทานตะวันก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นบุตรบุญธรรมของเขาคือขันทีเท่าหลิวจิงที่ตายด้วยน้ำมือของฉูเสวียนเมื่อสองเดือนก่อนนั่นเองเรื่องอื่นข้าไม่สนใจข้าสนใจเพียงคำสัญญาของฝ่าบาทเท่านั้นตกลงจะรักษาสัญญาหรือไม่ขอเพียงหาเพลิงสุริยันแท้จริงพบเจิ้นจะแบ่งปันกับพวกเราใช่หรือไม่บรรพชนสำนักบัวเป็นสตรีในฐานะที่เป็นหนึ่งในห้ายอดฝีมือระดับเซียนเทียนที่อายุน้อยที่สุดในที่นี้นิสัยของนางแข็งกร้าวที่สุดและกระตือรือร้นเรื่องเพลิงสุริยันแท้จริงมากที่สุดให้พวกเราช่วยไม่มีปัญหาแต่หากเสร็จงานแล้วคิดจะหักหลังกันล่ะก็ก็อย่าหาว่าพวกเราไม่เกรงใจบรรพชนสำนักพิษทำหน้าทะมึงถึงยิ่งข่มขู่โดยไม่เกรงใจส่วนบรรพชนสำนักไทสวีแม้จะไม่ได้เอ่ยปากแต่ก็มีสีหน้าเคร่งขรึมเช่นกันในฐานะสี่สำนักใหญ่ที่แข็งแกร่งที่สุดของราชวงศ์ต้าเซียแม้ปกติเหล่าบรรพชนจะมีความขัดแย้งกันไม่น้อยแต่ในเวลานี้พวกเขากลับยืนหยัดในแนวร่วมเดียวกันอย่างรู้ใจ ทุกท่านวางใจได้ เจ้าในฐานะเจ้าผู้ครองต้าเซีย ย่อมคำไหนคำนั้น ขอเพียงแก้ไขปัญหาของคุกสวรรค์ได้ เจิ้นรับรองว่าจะแบ่งปันเพลิงสุริยันแท้จริงกับพวกท่าน แม้ว่าสี่สำนักใหญ่ที่หยั่งรากลึกจะขวางหูขวางตาอยู่มาก แต่เรื่องราวก็มีลำดับความสำคัญก่อนหลัง เมื่อเทียบกันแล้ว คุกสวรรค์คือภัยใหญ่ในใจของเซี่ยหวงในขณะนี้ เพราะอย่างไรคุกสวรรค์ก็อยู่ในเมืองหลวง อยู่ใกล้กับวังหลวงมากเกินไป หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ก็ยากที่จะป้องกันได้จริงๆ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นพวกเราก็จะเชื่อท่านสักครั้ง บรรพชนสี่สำนักใหญ่มองหน้ากัน ในที่สุดก็พยักหน้า จากนั้นทันที พวกเขาทั้งห้าคนก็ก้าวเข้าสู่คุกสวรรค์พร้อมกัน ฝ่าบาท ให้กระหม่อมนำทัพใหญ่เข้าไปพร้อมกันดีหรือไม่พะยะค่ะ แม่ทัพใหญ่กองทัพหลวงที่ยืนอยู่ข้างๆ อดไม่ได้ที่จะเสนอขึ้นมา เซี่ยหวงทอดพระเนตรมองเขาแวบหนึ่ง ในพระเนตรแวววับความลังเลเล็กน้อย แต่ก็ยังทรงส่ายพระพักตร์ไม่ใช่ว่าพระองค์ไม่เคยทรงพิจารณากลยุทธ์คลื่นมนุษย์ แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่เพลิงสุริยันแท้จริงตกลงมาจากฟ้า นักสู้นับไม่ถ้วนบุกเข้าไปในคุกสวรรค์อย่างบ้าคลั่ง ผลคือเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ขึ้น ไม่มีใครรอดไปได้เลย สถานที่อย่างคุกสวรรค์นี่มันประหลาดเกินไป ไม่ใช่สถานที่ที่ทหารธรรมดาจะสามารถเหยียบย่างเข้าไปได้เลย ประกอบกับข้อจำกัดทางภูมิประเทศ ความได้เปรียบเรื่องจำนวนคน จึงใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย ขอเพียงแค่เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่อีกครั้ง ต่อให้ส่งทหารเข้าไปหนึ่งแสนนาย เกรงว่าจะไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ยอดฝีมือระดับเซียนเทียนห้าท่านร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหนก็น่าจะเพียงพอที่จะรับมือได้ ในพระเนตรของเซี่ยหวงเต็มไปด้วยความมั่นพระทัย ไม่ต้องพูดถึงบรรพชนทานตะวันระดับเซียนเทียนชั้นฟ้าที่เจ็ดบรรพชนของอีกสี่สำนักใหญ่ ต่างก็มีพลังบำเพ็ญระดับเซียนเทียนชั้นฟ้าที่ห้าหรือหกพวกเขาทั้งห้าคนร่วมมือกัน ในดินแดนต้าเซียน่าจะไม่มีคู่ต่อสู้ใดๆ ไม่เพียงแต่เซี่ยหวงจะทรงคิดเช่นนี้ ยอดฝีมือระดับเซียนเทียนทั้งห้าที่เข้าไปในคุกสวรรค์ก็คิดเช่นเดียวกัน ในราชวงศ์ต้าเซียระดับเซียนเทียนก็ถือเป็นขีดสูงสุดแล้ว ยอดฝีมือระดับเซียนเทียนทุกท่านล้วนถือได้ว่าเป็นการดำรงอยู่ระดับยักษ์ใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาก็ไม่ใช่หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ระดับเซียนเทียน ทุกคนล้วนอยู่ในระดับเซียนเทียน ขัดเกลามานานหลายสิบปีเป็นยอดฝีมือรุ่นเก่า บรรพชนทานตะวันผู้มีอาวุโสสูงสุด ยิ่งทะลวงผ่านระดับเซียนเทียนมาเกือบร้อยปีแล้ว พวกเขาทั้งห้าคนร่วมมือกัน ไม่ต้องพูดถึงว่าไม่มีคู่ต่อสู้ในดินแดนต้าเซียแม้จะมองไปทั่วทั้งเทียนหนาน ก็ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งพวกเขาได้เช่นกัน ส่วนคุกสวรรค์แห่งนี้ แม้จะมีข่าวลือมากมาย มีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดี แต่ในสถานที่อันตราย วันนี้ก็ถูกกำหนดให้ต้องถูกพวกเขาทั้งห้าบุกทำลาย ว่ากันว่าประวัติศาสตร์ของคุกสวรรค์แห่งนี้เก่าแก่มาก มีอยู่แล้วเมื่อหลายปีก่อน วันนี้ข้าจะได้เห็นสักทีว่าใต้คุกสวรรค์แห่งนี้ซ่อนความลับอะไรไว้บ้าง ต่อให้เป็นคุกสวรรค์ชั้นที่เก้าที่มีข่าวลือมากที่สุด พวกเราห้าคนร่วมมือกัน วันนี้ก็ถูกกำหนดให้ต้องเปิดเผยความจริง ทั้งห้าคนเต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่นานก็เดินลงไปทีละชั้น ชั้นที่สามชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าชั่วพริบตาพวกเขาก็เข้าสู่คุกสวรรค์ชั้นที่หกเหมือนกับความรู้สึกตอนที่เจ้าเพิ่งเข้าคุกสวรรค์ชั้นที่หกแรงโน้มถ่วงเกือบสิบเท่าของโลกภายนอกทำให้ร่างของพวกเขาทรุดลงทันทีราวกับแบกน้ำหนักมหาศาลไว้ทันทีแต่พวกเขาก็เป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียนทั้งสิ้นไม่นานก็ปรับตัวได้การทนรับแรงกดดันหนักหน่วงเช่นนี้ในช่วงเวลาสั้นๆสำหรับพวกเขาแล้วก็ยังไม่มีปัญหาใหญ่อะไรนักแน่นอนว่าการเคลื่อนไหวย่อมได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เหมือนกับการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรด้วยตัวเองกับการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรโดยแบกคนคนหนึ่งไว้สถานการณ์ย่อมแตกต่างกันอย่างแน่นอนและแรงโน้มถ่วงของคุกสวรรค์ชั้นที่หกนี้อย่างน้อยก็เทียบเท่ากับการแบกคนสิบ คนในห้องขังนั้นเหมือนจะมีคนอยู่บรรพชนสำนักบัวหลิงเจียวเจียเฉียบแหลมสัมผัสถึงการมีอยู่ของเจ้าได้ในทันทีมีคนได้ยินคำพูดนี้อีกสี่คนพลันตึงเครียดขึ้นมาเงยหน้ามองไปข้างหน้าพร้อมกันไม่นานพวกเขาก็พบร่างของเจ้าเช่นกันชั่วขณะหนึ่งก็อดไม่ได้ที่จะสับสนเล็กน้อยเพราะในสายตาของพวกเขาคนในห้องขังนั้นดูเหมือนกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่การบำเพ็ญเพียรภายใต้แรงโน้มถ่วงสิบเท่าในคุกสวรรค์ชั้นที่หกนี้แม้ว่าพวกเขาจะเป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียนรุ่นเก่าเมื่อเผชิญกับสภาพแวดล้อมพิเศษเช่นนี้ก็ทำได้เพียงอยู่ได้ชั่วระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นหากอยู่เป็นเวลานานเกินไปร่างกายของพวกเขาก็จะทนไม่ไหวเช่นกันส่วนการบำเพ็ญเพียรในสภาพแวดล้อมเช่นนี้พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะคิดเลยด้วยซ้ำนี่มันต่างอะไรกับการหาที่ตายทว่าภายใต้การสังเกตของพวกเขาคนที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงในห้องขังนั้นกำลังบำเพ็ญเพียรอย่างชัดเจนอีกทั้งยังเป็นการบำเพ็ญเพียรในสภาวะลึกซึ้งสภาวะเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่สามารถบรรลุได้ในเวลาอันสั้นอย่างแน่นอนกล่าวอีกนัยหนึ่งคืออีกฝ่ายอย่างน้อยก็อยู่ที่นี่บำเพ็ญเพียรมาเป็นเวลาไม่สั้นแล้วเจ้านี่เป็นคนหรือผีกันแน่แม้แต่บรรพชนสำนักกระบี่ยักษ์ที่ปกติใจกล้าก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำขึ้นมาจะเป็นคนหรือผีก็ช่างจับมาทรมานสอบถามดูก็รู้แล้วในดวงตาของบรรพชนสำนักพิษว่าประกายอำมหิตจากนั้นเขาก็ก้าวเดินไปข้างหน้าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะเร็วกว่านี้แต่เป็นเพราะแรงโน้มถ่วงมันมากเกินไปจริงๆวิชาตัวเบาที่เขาเคยภาคภูมิใจในอดีตใช้การไม่ได้เลยสำหรับการมาถึงของยอดฝีมือระดับเซียนเทียนทั้งห้าท่านที่จริงเจ้าก็รู้ตัวนานแล้วเพียงแต่เพราะกำลังอยู่ในช่วงสำคัญของการทะลวงระดับขั้นจึงยังไม่ได้สนใจชั่วคราวบรรพชนสำนักพิษเห็นได้ชัดว่าไม่รู้สถานการณ์นี้เขาคิดว่าตนเองคว้าโอกาสดีไว้ได้แล้วจึงเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมทันทีส่วนยอดฝีมือระดับเซียนเทียนอีกสี่ท่านล้วนมีสีหน้าเย็นชายืนดูอยู่ข้างๆไม่มีใครเอ่ยปากห้ามคนที่สามารถเป็นบรรพชนของฝ่ายหนึ่งได้มือของใครบ้างที่ไม่เปื้อนเลือดชีวิตความเป็นตายของคนแปลกหน้าเพียงคนเดียวพวกเขาไม่ใส่ใจเลยแม้แต่น้อยเจ้าหนูคราวหน้าจะบำเพ็ญเพียรก็หาที่ที่ดีกว่านี้หน่อยบรรพชนสำนักพิษมาถึงตรงหน้าเจ้าอย่างรวดเร็วห้านิ้วมือขวาของเขากางออกอย่างรวดเร็วพุ่งเข้าใส่เจ้าราวกับสายฟ้าและในขณะนี้เองดวงตาทั้งสองข้างของเจ้าก็พลันเบิกโพลงดวงตาดำขลับคู่นั้นราวกับดวงดาวยิงแสงเทวะสองสายออกมาในพริบตาในขณะเดียวกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหวคลื่นปราณอันน่าสะพรึงกลัวที่ทำให้ใจสั่นก็แผ่กระจายออกไปอย่างบ้าคลั่งทะลวงจากระดับเซียนเทียนชั้นฟ้าที่ห้าสู่ชั้นฟ้าที่หกได้สำเร็จเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้บรรพชนสำนักพิษไม่ทันตั้งตัวยังไม่ทันที่เขาจะได้ทันรู้ตัวก็รู้สึกว่ามือขวาทั้งข้างชาไปหมดจากนั้นก็ถูกคลื่นปราณอันน่าสะพรึงกลัวนั้นซัดกระเด็นกลับไปโดยตรงร่างกายลอยอยู่กลางอากาศวาดเส้นโค้งยาวเหยียดก็กระแทกลงบนพื้นอย่างแรงเหมือนกระสอบทรายภาพที่ไม่คาดคิดเช่นนี้ทำให้อีกสี่คนที่อยู่ด้านหลังอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงตาค้างหากพวกเขาไม่ได้ดูผิดไปคนหนุ่มที่อยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียนเช่นกันล้อกันเล่นหรือไงตาเสียมียอดฝีมือระดับเซียนเทียนที่หนุ่มขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าหนูนี่ต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนเขารู้ความลับของคุกสวรรค์อย่างแน่นอนบุกเข้าไปพร้อมกันจับตัวเขาไว้บรรพชนสำนักพิษลุกขึ้นจากพื้นอย่างรวดเร็วดวงตาทั้งสองข้างของเขาจ้องเขม็งตะโกนเสียงดังด้วยความโกรธแค้นและอับอายสิ้นเสียงพูดเขาก็พุ่งเข้าไปก่อนแล้วอีกสี่คนมองหน้ากันก็เห็นความสงสัยในดวงตาของอีกฝ่ายได้ในแวบเดียวพร้อมกันนั้นไม่ว่าคนหนุ่มคนนี้ จะรู้ความลับของคุกสวรรค์หรือไม่ก็ตามการที่เขาสามารถทะลวงสู่ระดับเซียนเทียนได้ในวัยเท่านี้บนตัวเขาต้องซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่ไว้แน่ๆเมื่อคิดถึงตรงนี้พวกเขาก็ตามพุ่งเข้าไปพร้อมกันโดยไม่พูดอะไรอีกความลับเช่นนี้พวกเขาพลาดไม่ได้เด็ดขาดไม่รู้จักที่ตายเห็นการกระทำของพวกเขาในดวงตาของเจ้าพลันปรากฏแววตาคมปลาบแม้ว่าเจ้าจะไม่ใช่ปีศาจที่กระหายเลือดแต่ก็ไม่ใช่พวกขี้ขลาดที่ยอมกล้ำกลืนฝืนทนถูกคนมารังแกถึงที่โดยไม่มีเหตุผลตะโกนทุบตีฆ่าฟันย่อมไม่เกรงใจอยู่แล้วสิ้นเสียงพูดพลังบำเพ็ญที่เพิ่งทะลวงผ่านก็ระเบิดออกมาอย่างสมบูรณ์ร่างทั้งร่างพุ่งออกไปราวกับดาบคมกริบเมื่อเทียบกันทั้งสองฝ่ายก็เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนบรรพชนสำนักพิษและอีกสี่คนเพิ่งจะเข้ามาในชั้นที่หกยังปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่นี่ได้ไม่สมบูรณ์ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงสิบเท่าพลังที่พวกเขาแสดงออกมาลดลงอย่างมากในทางกลับกันเจ้าไม่เพียงแต่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่นี่ได้อย่างสมบูรณ์แล้วสภาพร่างกายก็แข็งแกร่งกว่าทั้งห้าคนมากแม้จะรับแรงโน้มถ่วงสิบเท่าเท่ากันแต่ดูเหมือนว่าก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยชั่วพริบตาเจ้าก็ปรากฏตัวอยู่หน้าบรรพชนสำนักพิษฟาดฝ่ามือลงไปโดยไม่มียั้งมือพลังอันน่าสะพรึงกลัวพลันระเบิดออกบรรพชนสำนักพิษคราวนี้ไม่ใช่แค่ถูกซัดกระเด็นออกไปแต่ถูกสังหารด้วยฝ่ามือเดียวโดยตรงศีรษะของเขาระเบิดออกเหมือนแตงโมแม้จะเป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียนก็ตายสนิทในพริบตาเห็นภาพเลือดสาดกระเซ็นนั้นอีกสี่คนด้านหลังตอนนั้นอดไม่ได้ที่จะหน้าเปลี่ยนสีในตอนนี้เองที่พวกเขาเพิ่งจะพบว่าพวกตนดูเหมือนจะประเมินพลังของคนหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าต่ำไปอย่างมากไม่เพียงแต่ไม่ด้อยกว่าพวกเขากลับอาจจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขาเสียอีกแต่ตอนนี้พวกเขาเสียใจก็สายไปเสียแล้วอย่างเห็นได้ชัดลงหลังเสือไม่ได้ต่อให้พวกเขาต้องการหยุดมือและเจรจาสงบศึกอีกฝ่ายก็ไม่มีทางยอมเด็ดขาดพวกเขาทำได้เพียงกัดฟันพุ่งไปข้างหน้าต่ออย่าได้ออมมืออีกลงมือสุดกำลังมิฉะนั้นวันนี้พวกเราอาจจะต้องตายอยู่ที่นี่ทั้งหมดขณะที่คำรามลั่นด้วยความโกรธทั้งสี่คนมีสีหน้าเด็ดเดี่ยวไม่เพียงแต่พลังบำเพ็ญจะระเบิดออกมาอย่างสมบูรณ์ต่างก็ใช้ไม้ตายก้นหีบของตนเองออกมาพร้อมกันบรรพชนสำนักบัวรวบรวมปราณแท้ทั้งร่างกลั่นเป็นบัวขาวศักดิ์สิทธิ์ดอกหนึ่งกดทับลงมาบรรพชนสำนักไทสวีในมือแส้ปัดฝุ่นแปรเปลี่ยนเป็นลำแสงน่าสะพรึงกลัวนับหมื่นนับแสนสายกระบี่โบราณในมือของบรรพชนสำนักกระบี่หยักส่องประกายแสงกระบี่สีทองเจิดจ้าอย่างยิ่งสองมือของบรรพชนทานตะวันโบกสะบัดเข็มปักผ้าที่แทบมองไม่เห็นนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาพวกเขาสมกับเป็นยอดฝีมือระดับสูงที่มีชื่อเสียงมานานหลายปีในยามคับขันเป็นตายเช่นนี้ทุกคนต่างแสดงพลังอันน่าทึ่งอย่างยิ่งออกมาทุกกระบวนท่าล้วนมีพลังทำลายล้างน่าตกตะลึงสี่กระบวนท่าใช้พร้อมกันยิ่งแข็งแกร่งจนน่าใจสั่นแม้จะเป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียนขั้นสูงสุดเมื่อเผชิญหน้ากับการลงมือสุดกำลังของพวกเราสี่คนก็ยากที่จะต้านทานได้อย่างแน่นอนบรรพชนสำนักพิษเป็นเพียงเพราะไม่ทันระวังตัวจึงถูกสังหารในคราเดียวบัดนี้พวกเราสี่คนลงมือสุดกำลังเจ้าหนูนี่ไม่มีความหวังใดๆแล้วสำหรับอานุภาพของไม้ตายของตนเองพวกเขาทั้งสี่คนมั่นใจอย่างยิ่งในเมื่อพวกเขาใช้มันออกมาได้สำเร็จแล้วอีกฝ่ายก็ไม่มีโอกาสใดๆอีกต่อไปแล้วทว่าเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวราวกับพายุคลั่งเจ้ากลับทำเมินเฉยไม่เพียงแต่ไม่เลือกที่จะหลบหลีกกลับพุ่งเข้าใส่โดยตรงเกือบจะถูกการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวนั้นกลืนกินและในขณะนี้เอง บนผิวหนังพลันปรากฏชุดเกราะสีเหลืองลึกลับชุดหนึ่งขึ้นมาม่านแสงป้องกันกึ่งโปร่งใสชั้นหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตามมาการโจมตีเหล่านั้นก็ตกลงบนม่านแสงป้องกันนั้นทั้งหมดอย่างรวดเร็วสิ่งที่เหนือความคาดหมายของทุกคนคือม่านแสงป้องกันนี้ไม่เพียงแต่ไม่แตกสลายทันทีที่ปะทะกลับไม่สั่นไหวเลยแม้แต่น้อยราวกับการโจมตีอันบ้าคลั่งเหล่านั้นเป็นเพียงการเกาให้เขาเท่านั้นนี่มันเป็นไปได้อย่างไรนี่มันเกราะอะไรกันถึงได้มีพลังป้องกันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้นี่มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดทั้งสี่คนคำรามสุดเสียงพลังป้องกันที่เกราะปฐพีแสดงออกมาทำให้พวกเขาแทบไม่เชื่อสายตาจริงๆยิ่งไปกว่านั้นคือพวกเขาล้วนลงมือสุดกำลังทุ่มสุดตัวไม่มียั้งมือเจ้ากลับบุกเข้ามาตอนนี้ก็เหมือนกับเสือเข้าฝูงแกะไม่มีผิดพวกเขาทั้งสี่คนไม่มีพลังพอที่จะต่อกรได้เลยยิ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมพิเศษของคุกสวรรค์ชั้นที่หกนี้การหลบหนีก็เป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆสำหรับพวกเขาในช่วงเวลาสั้นๆพวกเขาทั้งสี่คนก็ตายด้วยน้ำมือของเจ้าทีละคนปัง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 ในขณะเดียวกันนอกคุกสวรรค์ป้ายวิญญาณสี่ป้ายก็แตกสลายพร้อมกันบวกกับป้ายที่แตกไปก่อนหน้านั้นป้ายวิญญาณของบรรพชนสำนักพิษป้ายวิญญาณห้าป้ายแตกสลายไปหมดแล้วนี่หมายความว่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยว่ายอดฝีมือระดับเซียนเทียนทั้งห้าท่านได้ดับสูญไปหมดแล้วความตกตะลึงและความหวาดกลัวความรู้สึกขนหัวลุกต่างๆนานาครอบงำจิตใจของทุกคนชั่วขณะหนึ่งก็อดไม่ได้ที่จะหน้าเปลี่ยนสียอดฝีมือระดับเซียนเทียนห้าท่านก็ดับสูญไปอย่างกระทันหันเช่นนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทุกคนนั้นใหญ่หลวงเกินไปจริงๆเพราะนี่ไม่ใช่พวกปลายแถวที่ไหนก็ได้แต่เป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียนผู้สูงส่งทุกท่านล้วนเป็นยอดฝีมือระดับสุดยอดเป็นยักษ์ใหญ่ของฝ่ายหนึ่งก็ตายไปอย่างไม่ทราบสาเหตุเช่นนี้ช่างทำให้ผู้คนรู้สึกขนหัวลุกเสียจริงตายแล้วตายหมดแล้วเซี่ยหวงก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเองแม้พระองค์จะพยายามอดกลั้นอย่างสุดกำลังสองพระหัตถ์ก็ยังสั่นโดยไม่รู้ตัวยอดฝีมือระดับเซียนเทียนห้าท่านดับสูญพร้อมกันย่อมต้องก่อให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่เป็นแน่แต่สิ่งที่ทำให้พระองค์ทรงหวาดกลัวยิ่งกว่าคือปัญหาที่แม้แต่ยอดฝีมือระดับเซียนเทียนห้าท่านร่วมมือกันก็ยังแก้ไขไม่ได้คำถามจะต้องทำอย่างไรจึงจะสามารถแก้ไขภัยพิบัตินี้ได้อย่างแท้จริงในฐานะเจ้าผู้ครองต้าเซียบุคคลอันดับหนึ่งผู้มีอำนาจและอิทธิพลในสายตาคนนับไม่ถ้วนณเวลานี้เมื่อทอดพระเนตรเห็นคุกสวรรค์ที่ราวกับหุบเหวลึกเบื้องหน้าพระองค์เพียงรู้สึกถึงความไร้พลังอย่างสุดซึ้ง